สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับช่อง Man and Family Organic Farm นะครับ วันนี้มาตัดผัก ตอนเช้าๆเลย พร้อมกับ หมอกควัน ที่หนาแน่นมากๆ แสบตาหมดเลย โอเควันนี้ มาดูผักที่จะตัดวันนี้นะครับ อันนี้คือ เรดแรบบิท ที่ ยังอายุประมาณ สามสัปดาห์นะครับ ก็ประมาณสิบกว่าวันนะกับยี่สิบวัน ยี่สิบห้าวันประมาณนี้ไม่เกินนะ ถ้าถ้าเกินยี่สิบห้าวันมันก็เริ่ม จะกอใหญ่ แล้วก็ ใบมันจะเริ่มแข็ง แล้วก็มียางเยอะนะ ตอนนี้คือกำลังอร่อยเลย ก็เกินจากเบบี้สลัดนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นพี่ๆเลยแหละ เบบี้มันก็จะเล็กเกินไปหน่อย นี่ ตัดรากออกก่อนนะครับ ความสวยงาม ผักสลัดอินทรีย์ ดูความกรอบนะครับ ก้านจะจะกรอบเป็นพิเศษนะครับ เนี่ย เพราะว่าผักสลัดมันเป็นผักที่ อวบน้ำเนาะ แล้วก็ อายุสั้น ถ้า เราไม่แพ็คใส่ถุงหรือว่า ให้มันโดนอากาศนะใบมันจะเหี่ยวง่ายมากนะครับ ซึ่ง มันเป็นผักที่ อุ้มน้ำแล้วก็ เวลาทานนะมันก็จะฉ่ำน้ำนะครับ แล้วก็ถ้ามันเกิดโดนแดดเยอะๆ หรือว่าลมเยอะๆนะครับ ผักมันจะเหี่ยวง่ายมากๆ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ อันนี้ผมจะมาตัดกรีนโบอีกสักสองต้น อันนี้ก็จะเหมือนสลัดคอสเลยนะครับ รสชาติก็เหมือนกันกรอบเหมือนกัน แต่ใบมันจะหยิกๆเฉยๆ สามารถตระกูลผักสลัดก็รสชาติคล้ายๆกันนะครับ ดูใบเหลืองๆนี้ยังกรอบครับ แล้วก็ตัดแต่งไป อีกสักพักหนึ่งผมจะเลี้ยงเป็ดนะ ผมจะเอาเศษผักคนนี้ให้มันกิน แล้วก็จะได้ไข่เป็ดได้รับประทานด้วย ก็จะได้มีรายได้เพิ่มไปอีกสักช่องทางหนึ่ง อาจจะมีไก่ด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อน ดูสถานการณ์อีกสักพักหนึ่ง นี่ ดูความสดของผักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตัดตอนเช้านะ เพราะว่าถ้าไปตัดตอนเที่ยง ตัดปุ๊บ แป๊บเดียวนะครับ เหี่ยวเลย ร้อน ตอนนี้มัน อากาศเย็นๆ ตอนเช้าๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไอ้เล็บๆไปอีกต้นหนึ่งน่าจะน่าจะเต็ม ตะกร้าผมละ นี่ก็ตัดไปหลายตัวเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ผักสลัดพวกนี้มันจะมีวิตามินสูงนะครับคนคนที่กินเยอะๆก็จะผิวดีแล้วก็ระบบขับถ่ายก็จะดีด้วยนะครับ ว่ามันกินง่าย แล้วก็สามารถกินได้เยอะมากกว่าผักตัวอื่นนะครับ กินเล่นๆกับน้ำยำก็ได้ถ้าใครไม่อยากกินน้ำสลัดนะมันมีไขมันเยอะเนาะ ทำเป็นน้ำยำที่เรายำใส่พวก มะม่วงก็ได้ครับแต่มันจะออกหวาน แล้วแต่เราเลยเราจะปรุงยังไงนะใส่กุ้งแห้งก็ได้นะ จะได้โซเดียมเพิ่มอีก แต่ถ้าใคร ลดความอ้วนก็ไม่ควรจะกินโซเดียมเยอะนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเอาคอสอีกสักต้นหนึ่ง เดี๋ยวมาดูคอส นี่ ยังไม่โตเต็มที่นะแต่จะบอกให้ว่าไซส์นี้แหละอร่อยที่สุดละ เพราะว่ามันจะกรอบที่สุด ก็หวานที่สุดละรุ่นนี้ แต่ถ้าแก่ขึ้นมาอีกหนึ่งก็ใช้ได้นะแต่มันจะออก บางคนนะถ้าไม่ชอบขมนะมันจะรู้สึกขมเลย แต่ถ้าคนกินขมปกติก็ไม่มีปัญหานะ นี่ ทำง่ายๆใส่แต่ปุ๋ยหมักอย่างเดียวแล้วก็น้ำหมัก ปลูกไปก็ไม่มีปัญหาหญ้าเราก็ตีหมกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีเองเอาดิน บางคนบอกว่าดิน ไม่ดีทำยังไง ก็ให้เปรียบเสมือนว่าดินเป็นจานข้าวนะ เราปรุงอาหารใส่ในจานข้าว แล้วให้ผักกินเงี้ย ผักก็จะได้กินอาหารนะไม่ได้กินจานข้าว เข้าใจไหมครับ โอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ช่วยช่วยกด ซับสไครบ์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ช่องต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ